นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รัก ตอนที่ ยี่สิบแปด เมื่อธนนท์ตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่บ้าน ธนินเฝ้ารอให้ลูกชายที่ไม่ได้เรื่องตื่นขึ้นมาฟังวีรกรรมที่ตนได้ทำเอาไว้อย่างใจเย็น ธนนท์มองบิดาของเขาที่ยืนเท้าสะเอวจ้องเขาอย่างใจเย็น รู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป รู้ เขาตอบสั้นๆก่อนจะลุกจากเตียง ทั้งที่ดวงตาไม่สู้แสง และยังคงมีอาการแฮงก์จากการดื่มที่มากเกินไปของตนเอง อย่าทำอย่างนั้นอีก ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่จ่ายเงินเดือนแก แล้วส่งแกไปอยู่กับพี่แกที่เมืองนอก เขารู้ว่าพ่อไม่ได้แค่ขู่เขา แต่เขาจะปล่อยทันสิตาไปไม่ได้ ไม่มีใครเข้าใจเขาหรอก ใครจะเชื่อว่าคนอย่างเขาจะรักทันสิตา ครับพ่อ รับคำอย่างยอมแพ้ไปเช่นนั้นเอง แต่เขาจะไม่ยอมแพ้หรอก ยังไงซะเขาก็จะหาทางพบเธอให้ได้ แน่นอนว่าทันสิตาจะไม่กลับมาทำงานกับเขาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนหลังเลิกงาน เขาก็ไปที่บ้านของเธออีก พร้อมกับดอกไม้สีขาวทั้งช่อ เหตุผลนั้นน่ะหรอ เพราะเขาอยากจะไปง้อเธอ ทันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเหรอฮะ ธนนท์ทวนคำหลังจากธันวาที่ยังคงไม่ยิ้มให้เขา เพราะเขาทำลายลูกสาวของตนมาก่อนหน้านี้ แล้วทันได้บอกหรือเปล่าครับว่าไปไหน เขาถามด้วยความร้อนใจ เพราะไม่เคยเลยสักครั้งที่คนอย่างทันสิตาจะไปไกลจากบ้านของเธอ เขาไม่ได้บอกหรอก อย่ามาที่นี่อีกเลยนนท์ เลิกแล้วต่อกันไปซะเถอะ ธันวาพูดแล้วหันหลังเดินเข้าบ้านไปเสีย ธนนท์หายใจไม่ทั่วท้อง เขารู้สึกใจหายและเจ็บในใจอย่างบอกไม่ถูก ทันสิตาจะหนีเขาอย่างนั้นหรือ เขามองไปที่ชั้นสองของบ้าน แม้เขาจะไม่รู้ว่าเธออยู่ห้องไหน แต่เขาก็อยากรู้ว่าเธออาจจะมองเขาอยู่ที่ไหนสักที่ของตัวบ้าน แล้วโกหกว่าเธออยู่ที่อื่น ทว่ากลับไม่มีแม้แต่เงาของเขาของเธอเลย ในที่สุด ธนนท์ก็เดินคอตกหอบดอกไม้กลับไปที่คอนโดของเขา ไม่มีวัน เขาจะไม่มีวันยอมแพ้แน่นอน วันต่อๆมาของเขาก็ยังคงกลับไปที่บ้านของอดีตคู่หมั้นอย่างไม่ยอมลดละ และเขาก็ได้รับคำตอบเดิมๆทุกๆวัน จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นสองสัปดาห์ เขาก็ยังคอยเฝ้าตามถามไถ่ หวังให้ธันวาหรือสิตาใจอ่อนยอมเห็นใจเขา เขาลงทุนเข้าไปหาธันวายอมเป็นลูกมือช่วยรดน้ำพรวนดิน เพราะรู้ว่าอดีตพ่อตาแม่ยายชอบต้นไม้มาก เขาก็จะหาซื้อพันไม้แปลกๆมาให้ คอยไปหาหยาดฟ้าเพื่อถามไถ่ข่าวคราวของอดีตคู่หมั้นสาว แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้ ธนนท์ยอมทำแม้กระทั่งให้คนตามดูตะวัน ทายาทบริษัทผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง แต่เขาก็ไม่พบเธอ แต่เขาเพิ่งจะรู้ความจริงแล้ว ตะวันและหยาดฟ้ากำลังคบหาดูใจกัน มิน่าเล่า ทุกคนถึงได้โกรธมากที่เขาหึงหวงแบบไร้สติเช่นนั้น ใจจริงแล้ว ธันสิตาไม่ได้นอกใจเขา แม้เพียงสักนิด เมื่อย้อนกลับมาคิดก็เป็นเขาเองทั้งนั้นที่ใจร้อนวู่วาม กับคู่หมั้นของตัวเองมากเกินไป แต่มาคิดตอนนี้มันกลับแก้ไขกาลเวลาที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ นอกจากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงเดินหน้าทำความดีต่อไป อดีตเขาไม่เคยเห็นหัวธันวาหรือสิตาเลย แต่ตอนนี้เขาต้องมาเป็นลูกมือให้กับผู้ใหญ่ทั้งสอง แม้ว่า แม้ว่าทั้งธันสิตาและธันวาจะบอกว่าไม่ต้อง แต่เขาก็ไม่ยอม เขาหวังแต่ให้อดีตพ่อแม่ของผู้มั่นยอมใจอ่อนบอกที่อยู่ของธันสิตา เขาไม่อยากให้เธอไปลำบาก เธอเป็นเมียของเขา เขาก็ต้องดูแลเธอด้วยตัวของเขาเอง เขาไม่อยากให้ทันสิตาไปลำบากอยู่ข้างนอก พอแล้วพอแล้วตานนท์ เข้าไปพักในบ้านเถอะ นี่มันบ่ายจัดแล้วนะ แดดมันแรง สีตาบอก เพราะธนนท์ยังคงพรวนดินให้สวนครัวของเธอ ทั้งที่แดดเริ่มจัดเต็มที ธนนท์ยิ้มและดึงหญ้าต้นเล็กๆออกจากแปลงผักเล็กๆนั่น ไม่เป็นไรหรอกครับ งานของผมทำกลางแดด คุณอาก็รู้ เขาพูดแล้วก้มหน้าทำงานต่อไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ธันวาและสิตาก็ได้แต่ถอนใจ ก่อนหน้านี้ธนนท์ไม่เคยเห็นหัวพวกท่าน ไม่เคยเคารพและดูเย็นชา ต่างจากตอนนี้ ท่าทางจะเอาจริงนะคะ สิตาชักจะใจอ่อน ธันวาหันมาหาภรรยา เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนลูกหรอกคุณ ธันวาเองก็นึกละเฮีย นึกอ่อนใจเพราะรู้ฤทธิ์ว่าธนนท์ก็ร้ายเหลือเกินยามหึงหวง ไม่รู้ว่าตอนนี้จะแค่แกล้งทำดีไปอย่างนั้นเองหรือไม่ ใครจะรู้เล่ห์เหลี่ยมของคนอารมณ์ร้อน งานในสวนเสร็จแล้ว ธนนท์ถึงได้ล้างมือและเดินกลับเข้ามาในส่วนของรับแขก เขาได้ดื่มชามะลิหอมๆ น้ำดื่มเย็นๆกับขนมตาลที่สีตาเป็นคนทำ เขาเงยหน้ามองต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นหน้าบ้านอย่างสบายอารมณ์นิดๆ ตลอดมาเขาเคยมองว่าบ้านของธันวาหลังเล็กดูอึดอัด แต่ตอนนี้เขากลับมองว่ามันให้ความร่มรื่นและอบอุ่น แต่มันขาด มันขาดบางอย่างไป ธนนท์ถอนหายใจ มันขาดทันสิตา เขายังจำได้เธอจะวิ่งทะเล่อทะล่าออกมาจากบ้านเสมอ และเธอก็จะยิ้มภายใต้แว่นทรงกลมที่ปกปิดใบหน้าของเธอครึ่งหนึ่ง เมื่อเห็นรถของเขามาจอดรอ ชายหนุ่มยิ้มนิดๆ ใช่ นั่นไงรอยยิ้มของเธอ เธอยิ้มเสมอเมื่อเจอเขา มีแต่เขาที่หงุดหงิดใส่เธอเสมอ พอเขามาส่งเธอที่บ้าน เธอจะเดินคอตกกลับบ้านเสมอทุกครั้งไป คนใจร้ายคือเขาเอง สำนึกตอนนี้ก็ไม่ทันเสียแล้ว บอกผมเถอะครับคุณอาว่าทันอยู่ไหน สีตาเงยหน้าขึ้นมาสบตาอดีตคู่หมั้นของลูกสาว พลางถอนหายใจอย่างอึดอัด ผมรู้ว่าผมร้ายกาจกับทันมาโดยตลอด แต่ผมไม่อยากให้ทันไปลำบากที่ไหน ผมเป็นห่วง ผมสัญญาว่าผมจะดูแลน้องให้ดี และผมก็สัญญาด้วยชีวิตของผม ว่าผมจะไม่ใช้อารมณ์ร้อนๆอีก เขาสัญญาอย่างหนักแน่น เพราะนี่ก็เกือบเดือนแล้ว เขาแค่อยากให้ทันสิตากลับมาที่บ้านของเธอ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ที่เธอรัก อยู่ในสายตาของเขา ของพ่อแม่ของเธอ ไม่ต้องลำบากเป็นนกปีกหักที่โหยหาอ้อมอกที่อบอุ่นของพ่อแม่ เพราะเขาเป็นต้นเหตุ อาก็อยากจะบอกหรอกนะนนท์ แต่อาก็ไม่รู้เหมือนกันละจ้ะว่าทันเขาอยู่ที่ไหน สิตาบอกแล้วต้องถอนถอนใจออกมา เพราะท่านเองก็คิดถึงลูกสาวใจจะขาด ทันสิตาจะโทรศัพท์กลับมาหา บอกแค่ว่าเธอสบายดี แต่คนเป็นแม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าคำว่าสบายดีของลูก มันสบายดีแบบไหนกัน หรือแค่แกล้งหลอกว่าสบายดี เพื่อให้พ่อกับแม่สบายใจก็ไม่มีวันรู้ได้ จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อนยายเฉิมที่รัก ตอนที่ ยี่สิบแปด เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตายังฝากเรื่องเดิมเนาะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ